ครับวศิน QDHouse นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ วันที่ถ่ายวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมไซต์แล้วก็อัปเดตบ้านนะครับ ที่ Sign Nature สี่ สารภีกันครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น Sign Nature สี่ นะครับ อยู่ด้านในเนาะ ก็จะมีบ้านที่สร้างไว้แล้วนะครับ อยู่ กำลังสร้างเนาะอยู่สี่หลังนะครับ ก็มี แปลงหกก็คือแปลงนี้ นะครับ แปลงนี้แปลงหกนะครับ แล้วก็แปลงเจ็ดนะครับ แปลงแปดแปลงเก้าเนาะนี่เดี๋ยวพาไล่ดูทีละแปลงนะครับ สามหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตความคืบหน้าของการก่อสร้างเนาะ แล้วก็หลังนี้เป็นบ้านว่างนะครับ หลังนี้ก็ ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวานะครับ แบบบ้านทรายอารยา สามนอน สองน้ำ สองจอด หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้บ้านก็อยู่งานฉาบนะเพื่อนฉาบเสร็จแล้ว นะครับ งานฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูด้านในนะครับ นี่ หลังนี้ก็เป็นแปลนที่ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะครับ layout เขาดีเนาะก็คือเราเดินเข้าบ้านมาตรงนี้เนาะ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นโถงกลางเลยครับเป็นโถงกลางเลย เป็นโถงกลาง เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับห้อง ห้องนี้นะครับก็คือ ห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นซักล้างนะครับจะแยกชัดเจนเลยนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง Entertainment Zone พักผ่อนหย่อนใจทำกับข้าวกินข้าวเนาะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งอะนะครับเป็น ฝั่งของฝั่งพักอาศัยเนาะก็จะเป็น ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามเรียงกันเลยนะครับ นี่อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะกว้างมาก นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแบบบ้านที่เสร็จแล้วให้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะ แล้วก็ปัจจุบันเปิดขายอยู่นะครับราคาไม่แพงนะ สองจุดหนึ่งหกเก้า ล้านเท่านั้นนะครับห้าสิบห้าตารางวาแปลงมุมนะครับ นี่เนาะความคืบหน้าก็ประมาณนี้หลังนี้ผมคาดเดานะครับว่าประมาณ เดือนครึ่งน่าจะจบแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ งานสถาปัตย์แล้วครับงานที่มันเป็นงานหลักๆเสร็จหมดแล้วเหลืองาน decor อย่างเดียวนะครับ ต่อไปจะพาไปชมอีกหลังหนึ่งนะครับก็คือหลังที่เจ็ดนะหลังนี้นะครับ นี่หลังนี้เลย หลังนี้ก็เป็นบ้านสั่งสร้างนะครับของพี่ใหม่นะ จากสวีเดนนะครับอันนี้พี่ใหม่สั่งสร้างมาเป็นแบบ คลาสสิกจาเลตพาสนะครับก็คือโหหลังใหญ่เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสามตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับเป็นบ้านสั่งสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะหลังนี้ นะครับ แปลงมุมเหมือนกันแล้วก็ที่ดินเนี่ยอยู่ประมาณแปดสิบห้าตารางวานั้นเพื่อนตอนนี้หน้างานก็ทำมาได้ประมาณเดือนครึ่งนะประมาณเดือนสิบห้าวันได้นะ โดยประมาณนะครับ หน้างานตอนนี้ที่เห็นแล้วก็คือมุงหลังคาแล้วนะครับโครงสร้างที่จอดรถโอเคแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็หน้างานช่างที่กำลังเข้างานอยู่ก็เป็นช่างก่อฉาบนะครับ ฉาบนอกเรียบร้อยกำลังฉาบในนะครับเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันครับว่าตอนนี้ บ้านถึงไหนแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ลูกค้าปรับแบบด้วยนะครับก็คือขยายโถงกลางตรงนี้เนาะ จากสามเมตรเป็น สามจุดห้า เมตรนะครับแล้วก็ ทำหน้าต่างตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ประตูเข้าห้องครัวเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะ ภาพรวมเวลาเดินเข้ามาก็คือแบบรู้สึกเลยว่ามันใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ นี่โถงกลางเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ นะครับตอนนี้ก็เป็นงานก่อฉาบนะครับ นี่ กี่วันเสร็จลูกพี่
ห้าวันครับ
ฮะห้าวันฉาบเสร็จ โอเคไวมาก นี่นะครับอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับช่างบอกว่าอีกห้าวันเสร็จนะครับในส่วนของงานก่อฉาบเนาะ ก็ถือว่าไว ตามมาตรฐานนะครับอันนี้ช่างทีมนี้ถือว่าเป็นช่างที่ทำงานเร็วมากนะครับ นี่นะครับ ของเราจะใช้เป็นอิฐมอนแดงเต็มระบบนะครับเพื่อนๆเนาะมีทั้งสั่งสร้างบ้านพร้อมอยู่นะครับแล้วก็ บ้านพร้อมขายที่แบบกำลังสร้างอยู่อย่างหลังแรกที่ผมพาไปดูนะครับอันนั้นก็สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยบ้านตรงใจแล้วแล้วก็บ้านยังไม่เสร็จก็จองได้นะครับหลังนั้นก็คือเป็นบ้านพร้อมขายเนาะ ส่วนสามหลังฝั่งนี้ที่ผมจะพามาดูก็คือบ้านสั่งสร้างหมดเลยนะครับ อันนี้บริเวณหลังบ้านครับ นี่ นะครับมอนแดงเต็มระบบเลย เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมอีกหลังหนึ่งนะครับ ข้างๆก็บ้านสั่งสร้างเหมือนกันนะครับปรับแบบนิดหน่อย นะครับเพิ่มห้องครัวแล้วก็ตอนนี้หน้างานใกล้เสร็จแล้วนะครับแบงก์ก็ยื่นเรียบร้อยแล้วเนาะรออนุมัตินะครับ เหลืออนุมัติแล้วไม่รู้ผมยังไม่ได้อัปเดตข่าวนะครับก็คือหลังนี้นะครับ หลังนี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกตารางวานะครับหรือว่าห้าสิบสี่นะประมาณนี้นะผมจำตัวเลขไม่ได้เนาะผมเป็นคนขายแล้วแต่ว่าลืมนะครับ อันนี้เป็นบ้านทรายพิชยาสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะแต่ว่าลูกค้าเขาต่อเติมปรับแบบนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปรับอะไรบ้างนะครับ นี่ ภายนอกไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ปรับข้างใน เดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้หน้างานก็ ประมาณนี้เลยอย่างที่เพื่อนเห็นก็คือ เรียบร้อยหมดแล้วนะในส่วนของงานโครงสร้างนะครับแล้วก็ทาสีจริงไปแล้วเนาะโครงสร้างหลังคาลงรถขึ้นแล้วเนาะถ้าเป็น บ้านตระกูลทรายนะครับที่ขึ้นต้นคำว่าทรายเนี่ยจะเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าบ้านราคาประหยัดนะครับเราก็จะลดวัสดุบางส่วนที่คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านราคาประหยัดไม่ต้องหรูหรามากนะครับเราทำบ้าน segment นี้ขึ้นมานะครับจะต่างจากบ้านที่เป็นตระกูลแบบคลาสสิกหรือว่าตระกูลที่เป็นแบบ คุณเซนอะไรอย่างเงี้ยครับต่างกันเนาะก็คือวัสดุต่างกันผมถือโอกาสอธิบายเลยแล้วกันนะครับหลังคาจากแผ่นเรียบนะครับก็จะกลายเป็นแผ่นลอนซึ่งเป็นวัสดุตัวเดียวกันก็คือเป็นหลังคาคอนกรีตเหมือนกันนะแต่ว่าราคาต่างกันหลายหมื่นนะครับ แค่เรียบกับลอนเนาะเพราะนั้นบางคนแบบว่าเอ้ยพี่อยากได้บ้านถูกๆหนูอยากได้บ้านถูกๆก็จัดให้ครับเราทำเป็นบ้านทรายมานะตอนนี้มีสองแบบก็คือ หลังที่ผมพาดูเมื่อกี้นะหลังนี้ทรายอารยาแล้วก็ทรายพิชยานะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าบ้านที่เสร็จแล้วแบบ finishing เนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับมาเดี๋ยวไปดู บ้านหลังนี้กันนะครับอัปเดตเนาะอันนี้ก็เป็นลูกค้าแถวๆนี้นะครับทำงานแถวๆนี้ทำงานในเมืองนะโครงการนี้จะใกล้เมืองมากๆนะเพื่อนใครที่ซื้อบ้านตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ คือ มันมีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง มันมีโครงการหนึ่งนั้นเพื่อนที่ที่ผมทำเนาะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ว่าทำไมแบบวศินบอกว่าทำไมต้องซื้อบ้านไวๆซื้อบ้านเร็วๆนะ ยกตัวอย่างโครงการ Sign Nature อ่าหกนะครับตรงสันไซหลวงโครงการนั้นอ่ะเป็นโครงการ เป็นโครงการที่หกเนาะแรกๆของเราตอนนี้เรามีสิบเก้าแล้วเนาะถ้าบวกซ้ายด้วยก็เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบกว่าโครงการแล้วนะครับอันนั้นเป็นโครงการที่หกเนาะ ตอนนั้นเราอ่ะขึ้นโครงการที่หกเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดแปลงนะครับที่สันไซหลวงเนาะอันนั้นทำเลดีมากๆอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แค่หกกิโลเมตรนะครับอยู่หลังตัวอำเภอสันทรายเนาะ พอเราขึ้นอ่ะ ตอนนั้นผมรู้เลยว่าตรงนั้นนะทำเลศักยภาพนะครับคือ ออกมานิดนึงก็เป็นอำเภอแล้วนะแค่ประมาณหกร้อยเมตรเป็นตัวอำเภอสันทรายนะครับออกมานิดนึงเป็นปตทสันทรายหลวงเนาะแล้วก็ไปอีกนิดเดียวเป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่คือใกล้มากๆณตอนนั้นขายจำได้เลยแบบบ้านจาเลตนะจาเลตธรรมดานะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบสามตารางเมตรที่ดินห้าสิบวาขาย สองจุดสองห้า ล้านบาทตรงนั้นนะ แต่ณปัจจุบันนี้ผ่านมาประมาณสองปีได้นะครับ ตรงนั้นราคานี้ซื้อไม่ได้แล้วมิหนำซ้ำนะ เข้ามาในตัวตลาดปลาเหมือดซึ่งห่างจากตรงนั้นประมาณสี่กิโลนะครับก็คือเป็นตลาดปลาเหมือดที่เรามีโครงการอยู่ ตอนนั้นน่ะโครงการเก้าขึ้นแล้วแล้วก็โครงการหกก็ขายไปด้วยนะโครงการเก้าเนี่ยขายเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า แต่โครงการหกเนี่ยที่อยู่สันทรายหลวงนะเริ่มต้น สองจุดสองห้า นะราคาต่างกัน สองแสน แต่ณปัจจุบันนี้นะครับโครงการสิบห้าที่เป็นทำเลเดียวกับโครงการเก้าเนี่ยราคานะครับจะอยู่สองล้านกลางๆได้ห้าสิบกว่าวานะครับเพราะนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ตราบใดที่มีโอกาสซื้อนะครับเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยณณตอนนี้นะสองสามปีนี้ยังมีบ้านเดี่ยวอยู่นะครับที่เป็นชั้นเดียวเนาะซึ่งเป็นบ้านที่หลายๆคนชอบเนี่ยถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไปเนี่ยจะหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยมันแพงขึ้นเนาะหนึ่งราคาที่ดินแพงขึ้นสองค่าแรงนะครับที่เราใช้เป็นช่างฝีมือทั้งหมดเนี่ยราคาเขาก็ขึ้นเนาะถ้าเขาฝีมือดีก็ขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุนะครับวัสดุมันขึ้นทุกอย่างเนี่ยมันทำให้รวมกันแล้วมันดูขึ้นไวขึ้นเยอะเพราะว่ามันมีสามปัจจัยอย่างน้อยๆเข้ามาเกี่ยวข้องยังไม่นับพวกดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องอื่นๆที่มันแบบแวดล้อมมากมายนะครับเพราะนั้นราคาบ้านเนี่ย ถ้าเอาแบบบ้านและที่ดินเนาะ เฉพาะที่ดินอย่างเดียวเนี่ยราคา ราคาประเมินของกรมที่ดินเนี่ยเขาก็ขึ้นอยู่แล้วปีละประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไหนจะเป็นปัจจัยที่ผมเล่าไปอีกนะครับทำให้ราคาบ้านมันเร็วมันขึ้นเร็วอ่ะท่านเพื่อนมีโอกาสที่จะซื้อนะครับก็รีบซื้อไว้ถ้าเราใจเรายังต้องการที่เป็นบ้านเดี่ยวอยู่นะครับให้รีบซื้อนะผมแนะนำเลยว่ามันขึ้นเร็วจริงนะครับไปเดี๋ยวไปชมบ้านกันต่อเมาท์มอยให้ฟังนะเพราะว่า เราเรามานั่งนึกนะผมขายบ้านมาหลายหลังแล้วก็มานั่งนึกนะว่าเฮ้ย ตอนนี้ทำไมราคาบ้านขึ้นเร็วจังมันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่มันเกิดขึ้นก็เล่าให้ฟังเมาท์มอยกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนแบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากแบบน้องวศินพี่เป็นคนที่อื่นพี่ไม่ใช่คนเชียงใหม่พี่อยากได้บ้านเชียงใหม่เนี่ยเพราะว่านั่นเพราะว่านี่เนี่ยโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมก็เป็นคนกรุงเทพนะไม่ใช่คนเชียงใหม่นะครับก็อยู่เชียงใหม่มาได้ประมาณสิบปีแล้วผมอยู่ตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ดนี่สองห้าหกเจ็ดเนาะประมาณสิบปีแล้วนะครับก็พอจะเห็นความเปลี่ยนไปความเปลี่ยนแปลงของเชียงใหม่เนาะเรื่องความปลอดภัยฝุ่นควันนะครับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่สามารถโทรมาได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับโทรมาเมาส์มอยก็ได้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะเผื่อบางทีแบบว่าเพื่อนอยากจะแบบวางแผนจะซื้อนะครับแต่ว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงโครงการของเราเนี่ย QDHouse เนี่ยที่วศินเป็น ตัวแทนขายอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบ้านที่ไม่มีค่าส่วนกลางทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เขาทำแบบโครงการค่อนข้างดีเนาะ ส่วนใหญ่ที่ดูนะหนึ่งเขาจะเลือกที่ดินนะครับที่ดีค่อนข้างดีเลยนะครับสองเขาจะดูเรื่องสาธารณูปโภคนะครับก็คือพวกระบบไฟฟ้าระบบประปาโอเคไหมโดยเฉพาะน้ำประปาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราก็จะดูก่อนนะครับว่าน้ำใสไหม สะอาดหรือเปล่าแล้วก็น้ำขาดหรือเปล่าในกรณีที่เป็นประปาหมู่บ้านนะแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ ประปาภูมิภาคอันนี้เราก็สบายใจ แต่ถ้าอย่างเป็นอีกทำเลหนึ่งที่แบบว่าเอ้ย เราไปขึ้นบ้านไปเยอะแบบหลายๆหลังเนาะยี่สิบหลังสามสิบหลังเงี้ยแล้วก็ไม่มีน้ำประปาให้เนี่ย เราก็จะเจาะเองนะครับเป็นบาดาลน้ำลึกอย่างโครงการที่แปดโครงการที่เก้าโครงการที่เจ็ด เราเจาะน้ำบาดาลเองนะครับเป็นบาดาลชนิดที่น้ำลึกนะครับชั้นชั้นน้ำเนี่ยประมาณแปดสิบขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่จะเจาะเจอน้ำลึกๆที่ประมาณร้อยเมตรนะครับก็ถือว่าน้ำใสสะอาดมากๆแล้วก็เราเนี่ยทาง QDHouse เนี่ยบริหารจัดการเองโดยที่ไม่มีค่าส่วนกลางมาเกี่ยวข้องนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาอัปเดตบ้านหลังนี้กันเนาะเมื่อกี้เราไปดูแปลงที่หกแปลงที่เจ็ดแล้วต่อไปเป็นแปลงที่แปดนะแปลงนี้แปลงที่แปดนะครับ ทวนอีกครั้งนะหลังนี้เป็น บ้านแบบทรายพิชยานะครับที่ดินประมาณห้าสิบกว่าตารางวาเนาะผมจำเศษไม่ได้นะครับ ก็ห้าสิบกว่าตารางวาก็มีสวนหน้าบ้านพอสมควรนะครับแล้วก็ดูในบ้านนะเดี๋ยวดูในบ้านกัน ผมไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะเดินผ่านเดินโฉบเฉยๆก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกค้าปรับอะไรไปบ้างเนาะแต่เบื้องต้นก็เจอแล้วนะครับ นี่ในส่วนของกระเบื้องพื้นนะ ปกติเราจะใช้เป็นแกรนิโต้สีครีมนะแต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นลายหินอ่อนมาสวยมากๆนะครับขาวสะอาดเลยนะไปกันต่อนะครับอันนี้เป็นทรายพิชยาที่ลูกค้าปรับแบบนะครับอันนี้คือข้อดีของบ้านสั่งสร้างนะเพื่อน บ้านสั่งสร้างเนี่ยจะมีข้อดีก็คือ เวลาเราแบบว่าเอ้ยอยากปรับนู่นอยากปรับนี่สมมุติว่ามีงบเท่านี้อยากได้ฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้เรามาปรับได้นะเพื่อนเดี๋ยวดูกันว่าหลังนี้ปรับอะไรบ้างเนาะ นี่ เริ่มต้นจากการปรับกระเบื้องเนาะนะครับปรับกระเบื้อง ห้องครัวที่เป็นประตูเปิดตัดออกนะครับเป็น Open Plan ไปเลยนะครับ ก็คือเปิดไปเลยตรงนี้เท่าที่คุยกับลูกค้าเนาะคือหลังเนี้ยก็ผมก็คุยกับลูกค้าเองแหละว่าลูกค้าอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเนาะก็จะปิดการขายได้ก็เกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะครับหลังนี้ก็ ลูกค้าอยู่กันสองคนนะครับแล้วก็ มีแผนจะมีลูกเนาะก็คือซื้อบ้านเดี่ยวเผื่อเลยนะครับแล้วก็ ปรับแบบห้องครัว ลูกค้าชอบทำกับข้าวนะครับก็เลยห้องครัวจัดเต็มนิดนึงในบ้านปกติเนี่ยจะมีครัวให้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับลูกค้าย้ายไปไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ตรงนี้เท่าที่คุยกันก็คือจะทำเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับด้านนอกทำเป็นครัวไทยเลยนะครับ ย้ายเคาน์เตอร์ครัวออกมานะครับขึ้นหลังคาขึ้นผนัง นะครับอันนี้เป็นหลังคาเนาะเป็นหลังคาโครงเหล็กก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมุง เมทัลชีตน่าจะตอนนั้นผมแนะนำลูกค้าไปละ คุณเบลนะครับว่าเอ้ยน่าน่าจะ ใช้เป็นวัสดุที่เป็น พี ยู หรือ พี อี นะครับเราจะได้ตีฝ้าได้เนาะ นี่ห้องครัวนะครับ ก็นอกจากจะ ทำเป็นหลังคาเพิ่มขึ้นผนังแล้วก็ยังจะขยายโถงออกมาให้มันกว้างขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลังนี้ผมมองว่าจบนะ อันนี้ลูกค้าก็เตรียมตังไว้พอสมควรนะครับสำหรับการปรับแบบนะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงนะครับ นี่ก็เตรียมไว้ก็เรียบร้อยเนาะเราก็จัดให้นะครับ ตรงนี้น่าจะตีเป็นระแนงนะครับ ตีเป็นระแนงเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะตื่นเต้นกับพื้นมากเลยพื้นสวยนะครับแล้วก็ลูกค้ามาดูบ้านตลอดเนาะ หลังนี้คือผมเจอลูกค้าเข้ามาขับรถเข้ามาดูบ่อยมากนะบางทีมาแป๊บเดียวมาแบบสิบนาทีสิบห้านาทีไม่ทันทักกันนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ออกไปละ นะครับตอนนี้หน้างานก็ ทาสีจริงแล้วนะครับทาสีจริงแล้วก็เท่าที่เห็นก็คือเหลือติดบัวเนาะเพราะว่ากระเบื้องพื้นปูเสร็จแล้ว กระเบื้องในห้องน้ำที่ลูกค้าเลือกเองก็ปูเสร็จแล้วเหลือติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับเตรียมระบบไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ นี่ นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับถือว่างานไวมากๆนะเดี๋ยวบอกฟังก์ชันก่อนเนาะเดินเข้ามานะครับตรงนี้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นในส่วนของ living room นะครับ living zone เนาะ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองอยู่ฝั่งนี้ห้องน้ำหนึ่งที่อยู่ในห้องนอนหนึ่งอยู่ตรงนี้ห้องน้ำสองอยู่ตรงนี้นะครับใครที่นอนห้องนอนที่สองเนี่ยก็เดินเข้ามาง่ายๆนะครับแล้วก็ห้องนอนที่สามจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ ผมมองว่า กำลังดีนะเพื่อน แบบว่าไม่ต้องแบบว่า ใหญ่มากเนาะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร นะผมว่าพอใช้ถ้าเกิดว่าที่โครงการมีให้เนี่ยมัน เล็กไปแล้วก็ลูกค้าคิดว่าเฮ้ย มันไม่พอสำหรับอนาคตอ่ะก็สามารถต่อเติมได้นะครับอ่ะต่อไปหลังนี้นะ หลังนี้ของพี่เจษดานะครับของพี่เจษดาก็แบบบ้านเดียวกันที่ดินเท่ากันนะครับแล้วก็ ลงก่อสร้าง รู้สึกว่าจะวันเดียวกัน นะครับก็หน้างานก็ ช้ากว่ากันนิดเดียวนะครับที่เห็นเห็นก็คือ ในส่วนของโครงเด็ก ลงรถนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ แต่ว่าตัวบ้านก็ทาสีจริงแล้วเหมือนกันนะครับปรับดินแล้วนะ ก็หน้างานนะครับทาสีจริงแล้วนะครับแล้วก็ ระบบไฟข้างบนฝ้าก็เดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือติดอุปกรณ์เนาะหลังนี้ไม่รู้ว่าในกล้องดูชัดไหมนะครับหลังนี้สีจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับสวยนะครับละมุนนะครับอันนี้คือแบบบ้านปกตินะพี่เจษดาไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับห้องครัวก็จะต่างจากหลัง พี่เบลเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือ ของพี่เบลเขาอ่ะไม่เอาผนังตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูครัวก่อนเนาะ ไม่เอาผนังปุ๊บเนี่ย เคาน์เตอร์ครัวอันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมแต่พี่เบลก็ไม่มีเคาน์เตอร์แล้วนะครับเทียบกันสองหลังเนาะก็แล้วแต่เพื่อนนะครับคิดว่าอันไหนอ่า เหมาะสมสำหรับเราก็ทำแบบนั้นนะครับสามารถทำได้ทุกอย่างเนาะถ้าเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ นี่ในห้องครัวนะครับ แล้วก็ด้านนอกไม่มีเคาน์เตอร์ให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นกันศาสตร์เนาะ ปู ปูกระเบื้องเทข้างล่างตรงนี้ให้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ มีกันศาสตร์ยื่นออกมานะครับ นี่นะห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์ครัวตัว L ด้านในอันนี้แบบมาตรฐานนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวตัว L ด้านในตรงนั้นก็วางตู้เย็นนะมีปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เปรียบเทียบกับแปลงเมื่อกี้เนาะแปลงที่แปดก็อันนี้เขาจะทำเป็นครัวออกมาด้านนอกนะครับอันนี้คือแบบบ้านแบบเดียวกันเนาะ ปาต่อไปเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะครับ นี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับเดี๋ยวช่างกระเบื้องก็เข้าเนาะ น่าจะต่อกันนะครับ นี่อันนี้ห้องนอนที่สองนะครับแล้วก็ ห้องน้ำที่สองห้องน้ำที่หนึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวมีห้องห้องนอนที่หนึ่งก็เปิดประตูเข้าไปนะครับคล้ายๆซีด้านะหลังนี้คือคล้ายๆซีด้าเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะครับแล้วก็โถงกลางเนาะ ดูทีวีนะครับแล้วก็รับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ และนี่คือ ทั้งสี่หลังนะครับที่ผมมาอัปเดตวันนะครับ วันอาทิตย์ที่วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับว่าตอนนี้เรามีโครงการตรงไหนบ้างแล้วก็ โครงการที่พามาตรงนี้ทวนอีกครั้งนะครับโครงการ QDHouse Sign Nature สี่ นะซึ่งเป็นโครงการที่ อยู่ด้านในของ Saint Nature สิบเจ็ด นะคือทางเข้าทางออกเดียวกันนะครับแล้วก็ทั้งสองโครงการเนี่ยรวมกันประมาณสี่สิบกว่าหลังนะครับโครงการนี้ทำเลดีนะครับจะยกตัวอย่างสถานที่ใกล้เคียงให้ฟังนะก็คือไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยที่เป็นแหล่งงานแล้วก็แหล่งการศึกษาเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้ากิโลไปสนามบินนะครับ เก้าจุดห้า กิโลไปคูเมืองก็ประมาณสิบกิโลนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยใกล้กับถนนวงแหวนรอบสามแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็เวลาเราไป ถนนซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ย สมมติไปถึงวงแหวนรอบสามนะครับเลี้ยวขวาไปลอดใต้สะพานตรงไปจะเป็นเขาเรียกว่า แยกกองทรายนะตรงนั้นเขาเรียกว่าถนนถ้าไม่ใช่คนเชียงใหม่เนาะแต่ถ้าคนเชียงใหม่ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นต้นยางนะครับถ้าเราจะไปหนองหอยไปอะไรเงี้ยหรือว่าไปโรงพยาบาลราชเวชก็เลี้ยวซ้ายไปทางนั้นก็ได้แต่ถ้าตรงไปปุ๊บอีกประมาณนิดเดียวเนี่ยเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์แล้วนะเพื่อนทีนี้เพื่อนๆจะไปไหนไปลำปางไปทางขวานะครับแต่ถ้าจะเข้าเมืองเชียงใหม่ไปเมย่าก็เลี้ยวซ้ายนะครับทีนี้ถ้าอยู่ซูเปอร์แล้วจะไปไหนง่ายไปหมดนะครับและนี่คือโครงการ Sign Nature สี่นะครับถ้าท่านเพื่อนนะครับอยากจะเข้ามาชมบ้านอยากจะมาเห็นบ้านของจริงที่ผมพาชมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวอย่างบ้านสั่งสร้างบ้านพร้อมขายบ้านพร้อมอยู่นัดมาได้ครับ นะครับเดี๋ยวก็โทรมาหาผมที่เบอร์เดิมครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น